ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูชาเขียวกาแฟเย็นนะคะ คือมันจะนุ่มๆมันๆนะคะ อร่อย คือชาเขียวก็จะหอมมะลิอะหอมเบาๆ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูชาเขียวกาแฟเย็นนะคะ ที่เป็นชาเขียวแล้วก็มีกาแฟค่ะอยู่ในแก้วเดียวกันค่ะ บางคนก็เรียกชาเขียวหางไหม้ก็ได้นะคะ ก็คือเราจะมาทำเป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์กันค่ะสำหรับเมนูชาเขียวหางไหม้แก้ว 16 ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะดูนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe Oriental Coffee Channel เอาไว้ค่ะ รับรองค่ะมีคลิปดีๆมาให้ดูแน่นอนค่ะ กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชาเขียวที่เน่ใช้นะคะ ก็จะเป็นชาเขียวของ Oriental Coffee เรานี่แหละ เป็นชาเขียวไต้หวันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ตัวนี้ก็ follow สูตรได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เอาไปเป็นพื้นฐานก็ได้นะคะ เราไปลองปรับสูตรเข้ากับสูตรของตัวเองดูค่ะสำหรับสูตร 96 ออนซ์นี่ก็เลยจะใช้กาแฟเป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ก็คือตัวเบอร์ 4เนี่ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำชาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเน่จะมาแชร์ตั้งแต่สูตรวิธีการทำน้ำชาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำน้ำชากันก่อนค่ะสำหรับการทำชาเขียวนะคะ น้ำชาเขียวเนี่ยเน่ก็จะมีวิธีทำแบบนี้ค่ะ ปกตินะคะ สูตรของชาเขียวที่เราจะมาแช่ค่ะ เราจะใช้ชาเขียวแค่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ก็คือไม่เต็มช้อน แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราทำแต่ละทีค่ะ เราทำครั้งละ2สูตรเลยนะคะ ก็คือให้เต็มช้อนไปเลยค่ะ มีความพูนๆนิดนึงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พูนหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เข้มข้น เอาเนี้ยก็ใส่มา เพราะฉะนั้นหมายความว่าเนี่ยเน่กำลังทำชา2สูตรอยู่นะคะ ก็ใส่มา1ช้อน แล้วเนี่ยก็คือจะดึงน้ำชาค่ะออกมาที่8ออนนะคะ เพราะว่า1สูตรเราได้4ออน อันเนี้ยเราใส่2สูตรก็คือ8ออน ทำครั้งละ2สูตรนะคะ คือ1ช้อนพูนๆอย่างเงี้ย จะได้ชาที่เข้มข้นกว่าเราทำทีละครึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ชามันพองอะค่ะ พอครึ่งช้อนมันพองมานิดเดียว สารมันออกมานิดเดียว เพราะนั้นทำทีละสูตร ทำทีละ2สูตรไปเลยค่ะ ก็ออกมาทีละ8ออนนะคะ อ่ะ มา ใส่นะคะ ด้ามชง เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเปิดน้ำให้น้ำเนี่ยผ่านชาออกมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งเวลา 25 วินาทีค่ะ ในช่วงเวลา 25 วินาทีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ชาค่ะเขากำลังบานนะคะ บลอสซัมกำลังบานออกมา เพื่อที่ว่าสารชามันก็ตามออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพอเราเปิดให้น้ำมันไล่ลงมาค่ะ มันก็คือน้ำก็จะไล่พวกความเข้มข้นของชานะคะ ลงมา ก็คือเราจะได้เป็นชาเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอได้ 25 วินาทีเนี่ยจะดึงน้ำมา 8 ออนค่ะ ได้แล้วนะคะ กดปิดดึงน้ำมา8ออน เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือเท่ากับเป็นน้ำชาที่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปผสมกับสูตรเมนูต่างๆนะคะอันนี้ก็เตรียมน้ำชาเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากแล้วนะคะนี่จะทำน้ำชาคือเราจะทำสะสมเก็บเก็บเก็บรวมกันไปเรื่อยๆนะคะณตอนนี้เนี่ยก็คือมีน้ำชาที่เราทำเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ เพราะว่านี่จะทำอย่างเงี้ยค่ะ เก็บรวมๆไว้ แล้วก็ค้างคืนสักคืนหนึ่งชาเราจะเข้มขึ้นนะคะ มีการเรียกว่าเป็นการแบบบ่มชาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนี่ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อันเนี้ยมาทำสูตรกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีกาแฟด้วยนะคะ กาแฟเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชงกาแฟด้วยเนี่ยก็เลยสมมุติว่าถ้าเรามีเครื่องหัวเดียวอะค่ะ เราก็จะต้องทำความสะอาดตัวหัวกรุ๊ปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ล้างพวกตัวเศษใบชาอะไรต่ออะไรที่เกาะติดอยู่อะค่ะ เราก็แปรงมาล้างเลยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวนี้มาเตรียมกาแฟก่อนดีกว่าค่ะสำหรับแต่ละสูตรเนี่ยเน่ใช้กาแฟที่2ช็อตนะคะ ก็คือเป็นน้ำไหล2ทางบาสเกต2ช็อตอย่างนี้นะคะเน่ใช้ต่อแก้วอะค่ะ16 ออนซ์เนี่ยนะคะ อยู่ที่แก้วละ2 ออนซ์นะคะ ก็เพราะฉะนั้นใส่กาแฟเลย2 ออนซ์ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำไว้2แก้วเลยนะคะ จะได้ทีเดียว เดี๋ยวจะได้ทำผสมชาทีเดียวเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เน่ก็เตรียมกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ2แก้วค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำสูตรกาแฟกันเลยนะคะสำหรับเมนูชาเขียวหางไหม้ของเราค่ะ สูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบชาเขียวกาแฟแบบชาเขียวกาแฟไปเลยนะคะ เน่ก็จะใส่ชาเขียวค่ะ มาที่4 ออนซ์นะคะ น้ำชาเขียวที่เราทำเอาไว้เนี่ย แล้วเราทำเก็บสะสมเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ เน่ก็จะเทน้ำชาเขียวมาที่4 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมผสมค่ะ ใส่นมผสมนะคะที่1 ออนซ์ครึ่งค่ะ1 ออนซ์ครึ่งก็เต็มถ้วยเลยนะคะ อันนี้เป็นถ้วย1 ออนซ์ครึ่ง1ช็อตค่ะ ใส่มาเลย เสร็จแล้วเราก็เอาชาเขียวเนี่ยค่ะ เทเลยนะคะ คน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 เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟของเรานั่นเองค่ะเทเลยนะคะ อันนี้ก็เทเลย เห็นไหมคะ พอดีแก้วเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาเขียวหางไหม้แก้วแรกของเราค่ะ ต่อไปนะคะก็จะทำเป็นแบบออกแนวชาเขียวลาเต้กาแฟนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็มาเตรียมแก้วเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ น้ำชาเขียวเนี่ยจะใช้แค่2 ออนซ์เองนะคะก็คือจะได้เป็นความชาเขียวนุ่มๆค่ะ ชาเขียว2 ออนซ์ นมผสมค่ะที่1 ออนซ์ครึ่งเหมือนกันเลยนะคะ1 ออนซ์ครึ่งเนี่ยถ้าใครไม่ได้ผสมเอาไว้อะค่ะ ก็เป็นนมข้นหวานนะคะที่1 ออนซ์แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนซ์ค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็ใส่เลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็คนเลยค่ะ พอเราคนเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ ได้น้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ นมสดรสจืดก็คือใส่มาที่2ออนนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ก็ใส่มาเลยค่ะ2ออน นี่นะคะ เท ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟที่เราทำเอาไว้2ออนเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเมนูชาเขียวหางไหม้ของเราค่ะ เสิร์ฟ2แบบนะคะ ชาเขียวกาแฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าเราได้ความหอมความเข้มความหวานความมันยังไงบ้างนะคะ มาชิมกัน ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเอาแก้วแรกก่อน ชาเขียวกาแฟ คือชาเขียวก็จะหอมมะลิอะหอมเบาๆ จริงชาเขียวเนี้ยต้องบอกว่าถ้าคนสายชอบแบบชาจัสมินหรือชามะลินะ พอมาชิมที่นี่จะชอบเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นมะลิเขาไม่แรงมากนะคะ นัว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  อร่อยอะหอม หอมชาเขียว เข้มกาแฟ ฟิน อร่อย <laughs> อร่อยนะคะเนี่ย จริงๆเนี่ยว่าก็ได้มาเป็นแบบความชาเขียวกาแฟแหละนะคะ แต่ว่าชาเขียวมันหอม ก็เลยทำให้แบบว่าแล้วมันหวานไม่ได้หวานมากนะคะ ไม่ได้หวานจัด มา แก้วนี้อร่อยอะ คือมันจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็มันมันนะคะ อร่อย คือชาเขียวไม่ได้ drop มากเลยนะคะ คือถึงเราจะใส่ชาเขียวน้อยกว่า แต่ว่าไม่ได้ drop มากเลย ดีอะ อร่อยอะ นี่ว่าดื่มสบายๆหมดแก้วเลยนะคะเนี่ย ดีค่ะ ก็อันนี้มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับ สายชาเขียวค่ะ วันนี้เนี่ยมาแชร์ให้ละ ชาเขียวกาแฟ หรือว่าชาเขียวหางไหม้สูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันนะจ๊ะ แล้วก็หรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็นี่ยินดีมากๆเลยนะคะ ติชมมาได้เลยค่ะ ติเพื่อก่อนะคะ นี่จะได้พัฒนาตัวให้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ ก็วันนี้เป็นชาเขียวกาแฟเย็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันที่สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ